สวัสดีครับ วันนี้เรามาเฉลยแนวข้อสอบเพื่อเตรียมสอบท้องถิ่นในรอบต่อไปไม่ว่าจะเป็นการสอบแข่งขันบุคคลทั่วไปกรณีที่ยังไม่ได้เป็นข้าราชการและสอบคัดเลือกสายงานผู้บริหารท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายต่างๆหรือตำแหน่งรองปลัด ของอบตเทศบาลอบจและเมืองพัทยาก็สามารถใช้ข้อสอบชุดนี้ไปเป็นแนวทางในการเตรียมตัวสอบได้สำหรับวันนี้เรามาเฉลยข้อที่สามกันข้อที่สามโจทย์ถามว่าข้อใดไม่ใช่องค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพศสองพันห้าร้อยหกสิบ ช้อยมีดังนี้นะครับกไก่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติขอไข่ศาลรัฐธรรมนูญคอควายคณะกรรมการการเลือกตั้ง งองูผู้ตรวจการแผ่นดินจอจานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติข้อนี้ตอบข้อไหนครับ ข้อนี้ตอบข้อขอไข่นั่นเองศาลรัฐธรรมนูญซึ่งไม่ใช่องค์กรอิสระนะครับอธิบายขยายความให้เห็นภาพชัดเจนนะครับ ในองค์กรอิสระอยู่ในหมวดที่สิบสองของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพศสองพันห้าร้อยหกสิบแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่หนึ่งพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นั่นเองในหมวดที่สิบสอง บัญญัติ เกี่ยวกับองค์กรอิสระแยกเป็นมาตราดังนี้นะครับมาตรา สองร้อยสิบห้าบัญญัติว่าองค์กรอิสระเป็นองค์กรที่จะตั้งขึ้นให้มีความอิสระในการปฏิบัติหน้าที่ให้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญและกฎหมาย ในมาตราสองร้อยยี่สิบสองนะครับคณะกรรมการการเลือกตั้งประกอบด้วย กรรมการจำนวนเจ็ดคนซึ่งพระมหากษัตริย์ทรงแต่งตั้งตามคำแนะนำของวุฒิสภามาตราสองร้อยยี่สิบสอง สองร้อยยี่สิบแปดนะครับผู้ตรวจการแผ่นดินมีจำนวนสามคน ซึ่งพระมหากษัตริย์ทรงแต่งตั้งตาม คำแนะนำของวุฒิสภาซึ่ง จากผู้ซึ่งได้รับ การสรรหาโดยคณะกรรมการสรรหาในมาตรา สองร้อยสามสิบสองคณะกรรมการป้องกัน ป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติประกอบด้วยกรรมการจำนวนเก้าคนซึ่งพระมหากษัตริย์ทรงแต่งตั้ง ตามคำแนะนำของวุฒิสภา จากผู้ซึ่งได้รับการสรรหาโดยคณะกรรมการสรรหา ในมาตราสองร้อยสามสิบแปดนะครับคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินประกอบด้วยกรรมการจำนวนเจ็ดคนซึ่งพระมหากษัตริย์ทรงแต่งตั้งตามคำแนะนำของวุฒิสภาซึ่ง จากผู้ซึ่งได้รับการสรรหาโดยคณะกรรมการสรรหาในมาตราสองร้อยสี่สิบหก คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนประกอบด้วยกรรมการเจ็ดคนซึ่งพระมหากษัตริย์ทรงแต่งตั้งตามคำแนะนำของ วุฒิสภา จากผู้ซึ่งได้รับการสรรหานั่นเองก็คือองค์กรอิสระประกอบด้วยหนึ่ง หนึ่งนะครับก็คือคณะกรรมการการเลือกตั้งสองผู้ตรวจการแผ่นดินสามคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติสี่ คณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดิน ห้า คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งมนุษยชนแห่งชาติครับมีทั้งหมด ห้า หน่วยงานนั่นเองก็คือองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญ แห่งราชอาณาจักรไทยพศสองพันห้าร้อยหกสิบแก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่หนึ่ง แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่หนึ่งนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับมีห้าองค์กรนั่นเองนะครับจำดีๆนะครับซึ่งในข้อนี้นะครับในข้อที่สามศาลรัฐธรรมนูญไม่ใช่องค์กรอิสระนะครับจึงข้อนี้จึงตอบข้อขอไข่นั่นเองศาลรัฐธรรมนูญไม่ใช่องค์กรอิสระนะครับ ท่านสามารถติดตามชมการเฉลยแนวข้อสอบได้ที่ เฟซบุ๊ก ประพันธ์ เวารัมย์มีทั้งหมด สี่ เฟซบุ๊ก และช่องทาง YouTube นะครับชื่อบัญชีว่า แนวข้อสอบท้องถิ่นโดยประพันธ์ เวารัมย์ช่องทาง TikTok นะครับชื่อบัญชีว่าประพันธ์ เวารัมย์ส่วนบัญชีภาษาอังกฤษนะครับแอดประพันธ์สองห้าสองสาม แอท พี อาร์ เอ พี ยู เอ็น สองห้าสองสาม ท่านสะดวกช่องทางไหนก็สามารถติดตามช่องทางที่ท่านสะดวกนะครับสำหรับวันนี้เราเฉลยข้อ สาม ไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ